มอตัวเรา
อืม
นะคะถ้าวิ่งมาเยอะๆสามีไว้ใจเราไหมเสน่ห์เรามีเยอะขนาดนี้ปัญหาครอบครัวที่บอกว่าพอมีเส้นอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่ามีปัญหาครอบครัวนะ มีไม่มีดูเนินคุณธรรมก่อน
อือฮึ
คุณธรรมเขาดีอะเขาจะมีไหม
อืม
คนมารักมาชอบก็รักไปสิ ฉันต้องไปรักมันด้วยไหม
อืม
แต่เนินคุณธรรมด้อยแฟบเป็นยังไงคะแล้วมีเส้นใจเป็นอย่างนี้เส้นสมองเป็น ตำลึงอีก แน่นอนคุณมีชู้แน่นอน
อืม
นะคะนักเรียนไปเจอมาแล้วจะหนีตามชู้ไปอยู่แล้ว
อืม
นะคะเพราะใจมันคิดอย่างนั้นแล้วหัวใจมันเต้นตึกตักแรงแล้วเสื้อผ้าเก็บแล้ว
อืม อืม
<laughs> นะคะนักเรียนเติม V ให้ค่ะเติมสติให้อยู่ไปเหอะเพราะไปแล้วก็คือไม่ดี
อืม
ก็ผู้ชายคนนั้นก็คือแค่เสมอเรา
อืม
นะคะแย่ด้วย นะคะไม่ได้เจอเส้นนี้นี่ถูกไหมเจอเส้นนี้เจออย่างนี้อ่ะคู่ครองที่หนีไปอาจจะดีถูกไหม
อืม ต้องดูควบคู่
ใช่ บางคนที่เขาหนีจากสามีเขาก็เพราะสามีเขามันไม่ดี ของดีที่ไหนเขาจะหนีมันมีสองแบบดีใจเราร้อนรนอยากได้ของไม่ดี
อืม
บางทีเจอของไม่ดีเราต้องร้อนรนไปที่อื่นถูกไหมคะ
อืม
ไม่โทษใครนะคะไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเขามีผัวใหม่แล้วเขาเป็นคนชั่ว แล้วข้างตัวเขามันดีจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเราไปต้องทนอยู่เหรอคะ นะเราจะไปตีใครชั่วไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ